ถรรพ์ศุกร์ สิบสาม มีที่มาจากไหน เนื่องด้วยวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินตำนานวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่เชื่อว่าเป็นวันแห่งอาถรรพ์หรือวันแห่งความโชคร้าย ว่าแต่ที่มาของตำนานอาถรรพ์แห่งนี้มาจากไหน โดยส่วนใหญ่จะเชื่อว่าอาถรรพ์วันศุกร์ สิบสาม มาจาก The Last Supper หรือพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู เหตุการณ์ที่พระเยซูและอัครสาวกทั้ง สิบสอง คนได้ร่วมรับประทานอาหารค่ำในวันพฤหัสบดี ซึ่งหนึ่งในอัครสาวกที่ร่วมทานอาหารในมื้อนั้นก็คือจูดาส ผู้ที่ทรยศต่อพระเยซู จนนำไปสู่การที่พระองค์ถูกทหารโรมันจับกุมตัว ก่อนถูกจับตรึงกางเขนในวันศุกร์ที่เป็นวันรุ่งขึ้น นอกจากความเชื่อทางศาสนา ในวัฒนธรรมของตะวันตก ก็เชื่อว่าตัวเลข สิบสอง เป็นตัวเลขที่มีความสมบูรณ์แบบในตัว ตัวอย่างเช่น หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน มี สิบสอง ราศี ภารกิจของเฮอร์คิวลิสมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ภารกิจ เทพเจ้าเทือกเขาโอลิมปัสมีทั้งหมด สิบสอง คน แต่ตัวเลข สิบสาม ที่เกินมาจึงไม่มีความสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความโชคร้าย ในประมวลกฎหมายของฮัมมูราบีของชาวบาบิโลน ได้ละเว้นกฎหมายหมายเลขข้อที่ สิบสาม ไว้ แม้ว่านี่อาจเป็นข้อผิดพลาดในการบันทึก แต่ก็มีคนเชื่อว่าตัวเลข สิบสาม เป็นตัวเลขโชคร้ายที่อยู่คู่กับมนุษย์มานานแล้ว ส่วนในเทพปกรณัมของชาวนอร์สก็มีเรื่องที่เชื่อกันว่าเทพเจ้า สิบสอง องค์จัดงานเลี้ยงที่วัลฮาลา แต่องค์ที่ สิบสาม คือโลกิที่ไม่ได้รับเชิญกลับสร้างความวุ่นวายในงานเลี้ยง โดยโลกิได้หลอกล่อให้โฮเดอร์ เทพเจ้าแห่งความมืด ผู้ซึ่งตาบอดยิงธนู จนเป็นเหตุให้บัลเดอร์ เทพีแห่งความสุขและความยินดีนั้นเสียชีวิต ทำให้โลกทั้งใบมืดมิด และเป็นวันที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโชคร้าย นอกจากนี้มีบางทฤษฎีบอกว่าความเชื่อศุกร์ สิบสาม มาจากเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฟิลิปที่สี่แห่งฝรั่งเศสได้สั่งให้กวาดล้างและจับกุมบรรดาอัศวินเทมพลาร์ หนึ่งในอัศวินชาวคริสต์ในสงครามครูเสด ในข้อหาเป็นพวกนอกรีต ในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด เหตุการณ์นั้นทำให้อัศวินเทมพลาร์ถูกประหารด้วยการเผาทั้งเป็น อย่างไรก็ตามก็มีคนเชื่อว่าเหตุผลจริงๆที่ทำให้กษัตริย์ฟิลิปกวาดล้างอัศวินเทมพลาร์เป็นเพราะพระองค์ติดหนี้พวกอัศวินเทมพลาร์ต่างหาก โดยปัจจุบันก็มีคำที่ใช้เรียกผู้ที่หวาดกลัวตัวเลข สิบสาม นั้นก็คือ ทริสไกเดกาโฟเบีย นั่นเอง